มึงไม่ให้กูเลยเหรอ โอ้ my god อีดอกหายไป3แถวมึงว่าไงอีก big win มาก่อน โอ้ super mega win ค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมพบกับคุณป้าเซเลบคนดีคนเดิมของทุกท่านอีกแล้วเช่นเคยค่ะ วันนี้จะเจอกัน PG Slot Wallet สล็อตแตกง่ายนะจ๊ะวันนี้อัพแปะปะซื้อ Future Buy นะ คุณผู้ชมเข้าแบบนี้เลยเริ่มแล้วนะจ๊ะคุณป้าเริ่มไปแล้วว่องไวแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ใครค่ะ คุณผู้ชมอ่ะลุ้นนะคะ คุณผู้ชม มาละ ต้องได้สีเขียวนะ ห้ามได้สีดำห้ามได้พื้นที่ว่างเปล่านะอ่ะคุณผู้ชมมา multiple นี่ฮะ วายอีดอก fail เลยอีดอกเปิดสักราชมา fail เลยเหรอ bet 20ซื้อ Future Buy นะคะฟรี8คูณ8 multiple ค่ะ ไม่สะใจขอเพิ่มนะคะ free spin เพิ่มหน่อย 10 ครั้งค่ะอัมมา multiple ว่าไง multiple คูณ 10 ไปด้วยค่ะ ขอ multiple คูณอีก เรียบร้อยค่ะ คูณ 12 ค่ะ ขอ multiple อีกนะคะอ้ายไม่น่าเลยกู โอ้โห อีดอกเพราะความมั่นหลายของจริง ซื้อใหม่อีดอก Future Buy นี่ซื้อเก่งอยู่แล้ว คุณผู้ชมต้องซื้อ Future Buy นะ มันถึงจะปัง ถ้ามัน fail ก็ไม่เป็นไรให้สู้ต่อไปจนกว่าจะเข้าเส้นชัย คอยดูจ้ะเดี๋ยวเล่นให้ดู
Okay.
นะคะว่าความปังความมั่นไหลมันเป็นยังไงนะคะเห็นไหมล่ะ กูคูณ 12 แล้วค่ะ เห็นไหมมั่นหน้าค่ะ เรียบร้อยค่ะ 14 ค่ะ คูณ 14 คูณ 16 มา free spin คูณ10 ครั้งละ ไม่คูณละ 10 ครั้งละ free spin คูณ12 ครั้งนะคะ free spin 14 ครั้งนะคะต้องเอาหนักๆ คุณผู้ชมขอมั่งนะคะ ขอเลยขอเข้าไปปั่นหนักๆ เพราะว่า fail ไป3มาอีดอก เอาละพักพวกไปต่ออ้ายหยุดดีมากนะคะ คูณ 18 ค่ะ ขอให้ได้คูณ 20เหอะ โอเค รอดตัวคูณ 20 อีดอก เยี่ยวเหนียวมาแล้ว ลุ้นไม่ไหว multiple maximum ค่ะ คูณ 20 multiple เลย มา กูเริ่มคูณที่ 20มึงดูสิ 14 15 ครั้งมันจะเป็นยังไง ไม่ได้เลยอีดอก มาแล้ว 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 ขอคืน ไปต่ออยู่แล้วค่ะพี่สาวนะคะ คุณป้าขอไปต่ออยู่แล้วนะคะ มาแล้ว มาแล้ว 11 ครั้ง 10 ครั้งอ่ะ โอเค ได้ค่ะ โอเค ทะลวงมันยุมันยืนหยุดยั้งอีดอกมันพูดเลยฟังไม่ทันคุณป้าแก่แล้ว หูไม่ค่อยดี นี่ค่ะ อ้าวเอาแปะมาแล้วจ้าแปะแปะแปะ mega win ค่ะ800 บาทนะฮะ ยากอยู่นะคุณผู้ชม ไม่เคยทำอะไรยากเท่านี้มาก่อนอีกแล้วแปะมาอีกแล้ว mega win ค่ะ900 บาทอีกแล้ว7 ครั้งมาแปะขอถอนทุนก่อนนะเดี๋ยวขอซื้ออันนี้ใหม่ future buy เหมือนจะได้มีเงินซื้อ future buy นี่ค่ะ ยังไงไปต่ออยู่แล้วค่ะอีสัตว์ อารมณ์เสียนะคะ มา แม่มาแล้ว big win ค่ะ420 บาท ไปต่อ
ไปต่อ ไปเลย หรือว่าจะใช้เสียงนี้ดีทุกคน big win แล้วอ๋อ mega win แล้วค่ะ960 บาท
นะคะเจ็บคอเหมือนกันนะไม่ใช่เล่นๆนะ เหลือ3 ครั้งเอง
เหลือ3 ครั้งเองทุกคน เอายังไงดี คุณป้าควรทำยังไง
1 ครั้งสุดท้ายค่ะ total win 4,600 โอเคนะได้อยู่อีดอกค่อยฟื้นหน่อยอีเหี้ย ซื้ออีก 1,000 บาท ฟรี8 multiple คูณ8อยู่แล้ว ขอ multiple เพิ่มนี่ฮะ เรียบร้อยค่ะคูณ12มา คูณ10มาอุ๊ยเหมือนลางจะได้คูณ12นะ เรียบร้อยเห็นไหมล่ะปากพูดอะไรได้คำนั้นของจริงนะฮะปากของคุณป้า หยุด ดีมากคูณ14ค่ะ multiple อย่านะอุ้ยอีเหี้ยโอ้ยเจ็บใจแทบพังแต่เหตุยังบ่ได้ของจริงอีเหี้ยเอ้ย กูขอซื้อใหม่เลยฟรี8คูณ8 multiple มาแล้วคูณ10แล้วนี่ฮะ
ต่อไปขอเป็นคูณ12นะคะ มาแล้วค่ะ
ต่อไปฉันขอคูณ14
ต่อไปขอคูณที่16นะคะ ได้แล้วค่ะ
ต่อไปขอคูณที่18โอ้ยอีดอกเสี่ยวมากอีเหี้ย
คูณที่20ได้ไหม ให้กรีดพร้อมกัน อ้ายได้จริงด้วย คูณ20
คุณป้าเลือกฟรี8คูณ20เลยอีดอกดูสิถ้าหมุนน้อยๆมันจะให้เรามา มึงไม่ให้กูเลยเหรอ โอ้ my god อีดอกหายไป3แถวมึงว่าไง เอ อะไรอีก มีอะไรอีก big win มาก่อน โอ้ super mega win ค่ะ 5,800 บาท อีสัตว์สะดุ้งกีไม่หยุดเสียวกีไม่ไหวนะคะ ว้าว เจมาก่อน อุ้ยอยากได้แบบเมื่อกี้อีกอะฟื้นเลยนะ สักก้อนหนึ่งหน่อย มา มา ยั่ว ยังไง ยังไง เฮ้ นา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 มา Total Win 6,560 บาทอีดอก ปัง และขอซื้อ Future Buy อีกหนึ่งครั้ง เพื่อความปัง เพื่อคนดู เพื่อยอดวิว ฟรี 12 อีดอก เออ ตอนนี้เอา multiple คูณพอละ คาดว่าเดี๋ยวดูเชิงก่อน
คูณ10มาแล้วค่ะคุณป้า
ทราบค่ะ
คูณ12แล้วค่ะคุณป้า
รู้ค่ะ
คูณ14แล้วค่ะคุณป้า
ไม่ต้องบอกก็รู้ค่ะ
คูณ16แล้วคุณป้าดีใจด้วยนะคะ
ได้เลย งั้นฉันขอสตาร์ทเลยที่ 12 ครั้งคูณ 16 นะคะ เออ อีดอก บางทีก็เป็นบ้านะ คุณผู้ชมพูดคนเดียวอะไรคนเดียวนะคะ แต่มันเพื่อความบันเทิงอยู่แล้ว และคุณป้าก็ลงทุนไปแล้วนะคะ เราต้องถอนทุนหน่อยนิดนึง อยากถอนอีกแล้ว โอ้ big win แล้วค่ะ คุณผู้ชม 448 บาทค่ะ วันนี้เนี่ยฮะ 9 ครั้งค่ะ กับการคูณ 16 8 ครั้งกับการคูณ 16 7 ครั้งกับการคูณ 16 ค่ะ กูพูดอย่างนี้มึงยังไม่ให้แตกอีกเหรอ เออ เห็นไหมล่ะ อย่างนี้แหละ 1,888 บาท big win แล้ว 1,800 super mega win 1,888 บาทเลขสวยงามอีกแล้ว 6 ครั้งค่ะ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ กินข้าวหรือยังค่ะ เออ ปัก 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 นะคะ ว่าใด ว่าเหมียวกอยใจกรุบเจ อ่ะ ถือว่ากรุบนะคะ เจ ถือว่ากรุบ ถือว่ากรุบ total well นะคะ 2,752 บาทค่ะ อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณป้าต้องลาไปก่อนนะคะ ได้กำไรเห็นเห็นหนอๆก็ฝากไว้ด้วยค่ะ PG สล็อตเลสสล็อตแตกง่ายค่ะ อยากเล่นก็กดคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยจ้ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย